สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณมาเจอครูคีโอไลฟ์แน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคุณจะได้เห็น location ใหม่ๆ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของลูกศิษย์ของครูคีโอเอง วันนี้นะคะ โอ้เป็นพี่เชอรี่เป็นหนึ่งในความภูมิใจของครูคีโอมาก เพราะว่า จากการเจอกันนะครั้งนี้ครั้งที่2ใช่ไหมคะพี่เชอรี่
ใช่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พี่เชอรี่มาแชร์คร่าวๆดีกว่านะคะว่าหลังจากที่เจอกันครั้งที่แล้วจนมาเจอกันครั้งนี้ครั้งที่2นะอะไรที่พี่เชอรี่ได้บ้างจากการที่มาอยู่ในโปรแกรมสอนทำคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมแล้วก็ให้ครูคีโอ coaching ให้ด้วยพี่เชอรี่ได้อะไรบ้างคะ
ค่ะก็คือได้พัฒนาตัวเองนะคะพัฒนาทั้งความรู้ที่เราจะมาแบ่งปัน ก็คือที่เราจะมาให้ประโยชน์เนาะมาสร้างคุณค่าให้กับผู้ที่มาชมคลิปเรา แล้วก็เราก็ได้พัฒนาคุณค่าในตัวเราเองที่จะนำความรู้ที่เรามีหลายๆส่วนเนี่ยค่ะมาให้เกิดประโยชน์กับผู้ที่มาฟังคลิปของเรา และเราก็ได้พัฒนาตัวเองด้วยในการปรับลุคตัวเองเพราะว่าเราอยากให้คนที่เขามาดูเราเนี่ยรู้สึกมีความสุขที่มาเห็นเรา
อืม
แล้วก็มีรอยยิ้ม มีความสุขแล้วก็ได้ความรู้จากการที่เขามาฟังเราเขาได้ประโยชน์ในการ
อืม อ่า
เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เช่น ทุกข์ก็รู้สึกว่าบท
เออ
ปล่อย ลด ความกังวลอะไรลงไป
เออ
แล้วก็ เราก็ได้พัฒนาตัวเองในการปรับลุคทำให้ดู
เออ
ตัวเองสวยงาม เพราะว่าเราก็มีความสุขนะที่เราทำให้ตัวเองเนี่ยสวยขึ้น แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น แล้วคนที่ดูเราก็เห็นว่าเอ้ยดูครูเชอรี่มีการพัฒนานะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็สามารถที่จะไปทำแบบนี้ได้ก็คือปรับตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะ
อืม
ทุกคนมีความสามารถในการปรับตัวให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆค่ะ
เออแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะที่เห็นแบบแตกต่างชัดมากๆที่พี่เชอรี่ยอมทำหลังจากที่ครูคีโอโค้ชให้ก็คือเรื่องทรงผมใช่ไหมคะพี่เชอรี่พี่เชอรี่แชร์หน่อยครูคีโอเห็นยังแบบครั้งแรกยังรู้สึกว่าว้าวเลยแชร์หน่อยค่ะ
ใช่ใช่ ก็ ใช่ก็ปกติเนี่ย พี่เชอรี่จะไม่เคย ไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่เคยเปลี่ยนสีผมอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ตัดผมมานานแล้วก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะก็มีเป็นลอนๆแล้วก็ยาวก็ไม่ได้ตัดอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้ก็ไปปรับก็รู้สึกว่าว้าว
อืม เออ แล้วมีหงอกเลยใช่ไหมพี่เชอรี่แอบมีหงอกนิดหน่อย
ก็ พอมแพมพอมแพมค่ะตามวัยแต่ว่า
<laughs> พำพำ เอ้ยอะไรนะอะไร concept เรา
คอนเซ็ปต์เราก็คือว่า โคตรโชคดีที่ไม่แก่ค่ะ
เออ
แล้วก็เราจะไม่แก่นะคะ เราจะไม่แก่ค่ะ แก่หรือไม่แก่มันอยู่ที่ความคิดค่ะถ้าเราคิดว่าแก่ร่างกายก็จะปรับ
อืม
ไปตามที่เราคิดค่ะดังนั้นเราคิดว่าโคตรโชคดีที่ไม่แก่เราก็จะไม่แก่ค่ะ
เออ เออ เออแล้วพอทรงผมนะก่อนหน้านี้พี่เชอรี่ไว้ยาวมาก <laughs> แล้วแบบว่าทั้งยาวทั้งดำเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ได้นะแค่ตัดทรงผมสั้นลงมาหน่อยนี่คือทำให้ดูกระชากไวมากๆเลย <laughs> อย่าเดานะคะว่าพี่เชอรี่อายุเท่าไหร่แบบว่าอ่อนกว่าวัยมากๆถ้าคนถ่ายอายุแล้วรับรองไม่เดาไม่ออกหรอกเนาะแล้วก็คือในเรื่องของเสื้อผ้าก็คือมีการปรับลุคให้แบบว่าดูหวานขึ้นมาหน่อยเพราะว่าพอเราอายุเยอะแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไม่ใช่อายุเยอะในความหมายนะก็คือหมายความว่าเราจะยังไงก็ต้องทำไงให้มันดูเด็กขึ้นถ้าเราสมมติว่าเราแต่งตัวจัดจ้านไปหน่อยเราก็อาจจะแบบว่าอุ้ยไม่ได้แล้วสิ่งที่เรามาพูดนะเราพูดเพื่อให้คนสบายใจเห็นเราแล้ว
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
แบบเห็นเราแล้วในหน้าจอเนี่ยให้ได้ชื่นใจจากการที่เรา มาให้ความรู้ด้วยให้คุณค่าคนด้วยแล้วก็บวกกับให้สิ่งที่เป็นความสวยงามด้วยเนาะพี่เชอรี่อืมอืมโอเคค่ะเนี่ยสวยไหมสวยไหมเอาสวยจริงๆเลยนะเออโอเคค่ะโอเคพี่เชอรี่
ถูกต้องค่ะ
คิดว่าถ้าสมมติว่าครั้งหน้าน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นกว่าเดิมไหมคะครั้งที่สาม
ครั้งที่สามก็คือเราจะมั่นใจขึ้นในการที่เราให้ความรู้เราก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะไป
หรือยังนึกไม่ออก อืม
หาความรู้คือจริงๆตัวเองมีความรู้เยอะทั้งในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ในเรื่องของโรคภายในอะค่ะเพราะว่าจริงๆโรคภายในสำคัญมากเลยนะคะ
อ๋อจริง เออ
เพราะโรคภายในอะค่ะเหมือนเป็นกระจกค่ะสำหรับโลกภายนอกของเราค่ะถ้าโลกภายในเราดีไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะเพราะว่าเรามีความสุขจากข้างในค่ะอ่าใช่ค่ะ
อืม เออเออใช่ไหมคะเหมือนพี่เชอรี่เนี่ยคือทุกอย่างดีหมดแล้วนะคะคือพูดดีมีความรู้แน่นแต่ว่ายังขาดสิ่งหนึ่งซึ่งมาให้ครูคีโอช่วยปรับให้ก็คือขาดการทำคลิป ความรู้นี่แหละค่ะให้มันดูพรีเมียมพรีเมียมยังไงก็คือเสื้อผ้าหน้าผมให้มันดูดีขึ้นเขาเรียกว่าหาฉากที่มันดูพรีเมียมการตัดต่อที่ส่งเสริมกันให้พรีเมียมพอมาประกบมารวมกันจากความรู้ที่พี่เชอรี่มีใช่ไหมคะจากความรู้ทั้งหมดที่มีทั้งหมดมารวมกันมาแบบ perfect มากๆเลยนะคะ จริงไหมถ้าสมมติว่าใครสนใจลองไปดูคลิปพี่เชอรี่ได้เลยนะพี่เชอรี่อยู่ช่องเลยนะคะ
ครูเชอรี่โคตรโชคดีที่ไม่แก่ค่ะ
อ๋อ เออใช่ใช่คลิปแต่ละคลิปนะคะก็คือว่าดูพรีเมียมหมดหรือว่าถ้าใครสนใจโปรแกรมนี้นะคะที่อยากจะให้ครูคีโอ ช่วยในการปรับลุคพร้อมกับถ่ายและตัดต่อคลิปความรู้ให้ดูพรีเมียมก็สนใจทักเข้ามาใน inbox ทุกๆแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่คุณกำลังฟังอยู่นะตอนนี้นะคะแล้วก็หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากจะ inbox เข้ามาในส่วนตัวในช่องทางอื่นก็คือใน Line OA ก็คือ add เข้ามาเลยนะคะที่ @krukeeoh ค่ะเดี๋ยววันนี้พวกเราไป ถ่ายคลิปกันต่อรู้ไหมคะว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราอะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นก็คือการทำงานวันนี้เนาะก็คือหมายความว่าเราไม่เรียกว่าการทำงานนะก็คือการที่มาให้ความรู้ทำคลิปในวันนี้เนี่ยเราสามารถถ่ายคลิปวันหนึ่งเนี่ยได้เป็น10กว่าคลิปเลยนะคะ ใช่ไหมพี่เชอรี่
ใช่ค่ะ
10 คลิปวันนี้เนี่ยสามารถนำไปโพสต์ในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียได้ทุกๆแพลตฟอร์มได้เลย นั่นแปลว่าในวันอื่นๆ คุณก็สามารถเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ จริงไหมคะ คือไม่ต้องมาเสียเวลาอัดคลิปก็คือว่าถ้าให้ครูคีโอช่วยดูแลคือวันหนึ่งคุณสามารถทำคลิปได้เป็น10คลิป พร้อมกันนี้คือครูคีโอสามารถไปทำตัดต่อให้คุณได้เลย แล้ววันอื่นๆคุณก็ spend time กับครอบครัว ใช้เวลากับครอบครัว ใช้เวลาในการอ่านหนังสือหรือเพิ่มเติมความรู้ได้เลย ในเรื่องของการถ่ายคลิปการตัดต่อเนี่ยยกมาให้ครูคีโอช่วยดูแลได้เลย โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนไปกันก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะ